สวัสดีครับ ภัทรพลทองหล่อครับวอวิทย์กินได้ครับ วันนี้ครับไม่ได้มาพูดถึงเรื่องผัก ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่บังเอิญมีโอกาสไปที่บ้านสวนครับ ไปพบนี่ครับ นี่ เป็น ลูกของพันไม้อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่มีลักษณะคล้ายกับลูกยางนา เวลาปล่อยครับ เหมือนกับลูกยางนาเลย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นของเล่นทางด้านวิทยาศาสตร์ได้ ก็เลยวันนี้ก็เลย จะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดู แต่ถ้าใครรู้จัก ว่ามันคือลูกอะไร ช่วยพิมพ์ใต้โพสต์นี้นะครับ ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้ดู นะครับ ลองปล่อยช้าๆนะครับ นับ 1 2 3 ครับ มีอีกครับ มีอีกครับ เดี๋ยวนี้ผมจะปล่อยพร้อมกัน2อัน เดี๋ยวลองดูนะครับ 1 2 3 เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นของเล่นทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวลองจะปล่อยช้าๆนะครับเผื่อตากล้องจะได้จับทัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 2 3นะครับ ก็ ถ้าเป็นของเล่นด้านวิทยาศาสตร์เราสามารถอธิบายด้วยหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องของพลศาสตร์นะครับ การลอยตัว การยกตัวนะครับ ที่เอาไปใช้ในเรื่องของการ ของเครื่องบิน นะครับ หรือว่า เฮลิคอปเตอร์ นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็เอา ลูกของพันไม้ที่อยู่ในป่าที่บ้านสวนนะครับ เอามา ทำคลิปให้พวกเราได้ดู เผื่อใครรู้จักช่วยบอกผมด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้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  ไปไกลแล้ว บ๊ายบาย